ตรวจนิปคืออะไรอะหมอ
ค่ะ การตรวจนิปเนี่ยก็คือการตรวจหา ดี เอ็น เอ ของน้องที่ปนมาในเลือดคุณแม่
ค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะ ตรงตอนที่รกเนี่ยมันฝังตัวกับคุณแม่เนี่ยมันจะมีชิ้นส่วน
ค่ะ
ดี เอ็น เอ อะค่ะ
อืม
หลุดออกมา
อยู่ในเลือดค่ะ
ในเลือดใช่ค่ะ แล้วเราก็สามารถเจาะเลือดคุณแม่เอาชิ้นส่วน ดี เอ็น เอ อันนั้นนะคะไปวิเคราะห์ได้ว่ามีความเสี่ยงที่จะเป็นดาวน์ซินโดรมมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ โอเคแสดงว่าตรวจนิปอะแค่เจาะเลือด
ใช่ค่ะ
ก็แสดงว่าไม่เสี่ยงแท้ง
ใช่ค่ะ
คราวนี้พอเจาะนิปออกมาตรวจเลือดแล้วก็สามารถที่จะดูโครโมโซมของทารกทุกคู่ได้หรือเปล่าคะ
อืม ตรวจนิป ก็คือขึ้นอยู่กับเทคนิค
อืมโอเคค่ะ
ของแต่ละแต่แต่ละบริษัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะแตกต่างกันไป
แต่ละ บริษัทค่ะ เขาเขาตรวจได้ถึงขั้นทุกโครโมโซมไหมคะ หรือว่าจะตรวจเฉพาะโครโมโซมเด่นๆที่จะทำให้เป็นดาวน์ซินโดรม
หลักๆเลยเนี่ยคือนิปเขาออกแบบมาเพื่อที่จะตรวจเรื่องของดาวน์ซินโดรมเป็นหลัก
อ๋อเน้น เน้นไปในเรื่องของดาวน์ซินโดรม
ใช่ ใช่ค่ะ
คราวนี้การตรวจนิปแสดงว่ามันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะหมอ
การ การตรวจนี้ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะเพราะว่ามันเป็นการเอาชิ้นส่วน
อื ม
ดี เอ็น เอ จากรก
ค่ะค่ะ
ค่ะ
จากรกเท่านั้น
ใช่ใช่ค่ะ
อืม แสดงว่ามันมี มีความคลาดเคลื่อน หรือมีความผิดพลาดอยู่สักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ได้คะคุณหมอ
ใช่ค่ะ ใช่ เอ่อถ้าในกลุ่มของดาวน์ซินโดรมความแม่นยำเขาก็ให้อยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะ ที่แม่นยำ
ค่ะ
โอเคค่ะ สำหรับคุณแม่นะคะ ที่ตรวจนิปก็คือตรวจเลือด แล้วก็ผลเนี่ยแปลออกมาว่า
ค่ะ
มีความเสี่ยงสูง แสดงว่าอันนั้นคุณหมอก็จะ
ก็ใช่ค่ะก็อาจจะแนะนำให้คุณแม่เจาะน้ำคร่ำต่อเพื่อยืนยัน
พิจารณาให้ เจาะน้ำคร่ำซ้ำ แสดงว่าการตรวจนิปก็ไม่ได้ฟันธง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่าจริงๆแล้วทารกคนนั้นคือดาวน์ซินโดรมหรือไม่ดาวน์ซินโดรม
ค่ะ ค่ะ
การฟันธงก็คือต้องน้ำคร่ำแสดงว่าการเจาะน้ำคร่ำมีเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำสูงกว่า
เจาะน้ำคร่ำค่ะ ใช
การการนิปเหรอคะ
่ ใช่ค่ะ
โอเค คราวนี้การเจาะน้ำคร่ำมันสูงเท่าไหร่คะพอนิปไปเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วค่ะหมอ
<laughs> ค่ะจริงๆการเจาะน้ำคร่ำก็คือ เก้าสิบเก้าเกือบร้อย
จุดเก้าเก้าป่ะ
ใช่อยู่ดีก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
คือบอกแล้วว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ยังอาจจะใช่ไหมคะ
ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
something มี
ใช่ใช่
อะไรมาเราก็จะไม่มีกล้าพูดว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อ่าด้วยอะไรเพราะว่า
แต่แต่ โอเค
เอ่อเพราะว่าหนึ่งบางทีเราอาจจะเจาะน้ำคร่ำเราได้เซลล์คุณแม่ปนมา
อืมโอเค
ก็จะกลายเป็นผลของคุณแม่
โอเค ค่ะ
ค่ะหรือว่าบางกรณีแบบเจาะมาเราได้เซลล์ไม่พออะไรอย่างเงี้ยค่ะผลอาจจะออกไม่ได้ก็มี
ก็คือ อื ม โอเคค่ะก็มันก็ทุกอย่างมันก็มี
อืม
error ไม่ว่าจะเป็น human error หรือว่าจะเป็นในเรื่องของเทคนิค
ค่ะ ค่ะใช
error ได้นะคะ
่
เอาเป็นว่าสูงกว่านิป นิปเก้าสิบเก้า อันนี้ก็ เก้าสิบเก้า กว่า
ค่ะ
แต่ว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละอ่ะเกือบ
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืม